กำลังใจของตัวเองอะที่สร้างมา บางทีมันก็มีแป๊บเดียวอะแต่ว่าเราอยากให้มันอยู่นานๆอะเราต้องทำยังไง
จริงๆเอาอันคลิปแรกที่เราคุยกันเนาะ คลิปแรกคือพลังใจในตัวเองสำคัญกว่าการรอรับกำลังใจจากคนอื่น มันเหมือนกับเราปลูกต้นไม้ ลงในดินเนี่ย ต้นไม้เนี่ยมันจะเติบโตได้ด้วยอะไร
ปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำหลักๆก็คือต้องมีน้ำถ้าไม่มีน้ำก็ ตาย ต้นไม้ปลูกลงในดินเนี่ยจะเติบโตได้ก็ต้องมีคนมารดน้ำต้องมีฝนที่ตกต้องตามฤดูกาลเทลงมา ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตอย่างสง่างามต้นไม้เติบโตอย่างเข้มแข็ง แต่ถ้าต้นไม้นั้นอ่ะ มันไม่โอบอุ้มน้ำไว้ใต้รากเวลาที่คนไม่มารดน้ำให้มันอ่ะ มันจะเอาน้ำจากไหน
น้ำจากตัวมันเอง
นั่นหมายความว่าต้นไม้นั้นมันจะต้องโอบอุ้มน้ำไว้ใต้รากเก็บกักน้ำไว้ให้มากๆเวลาที่ไม่มีคนมารดน้ำให้มัน เวลาที่มีคนจากมันไป เวลาที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล มันก็สามารถสูบน้ำ สูบจากสูบน้ำจากใต้ราก ขึ้นมาหล่อเลี้ยงต้นหล่อเลี้ยงกิ่งหล่อเลี้ยงก้านหล่อเลี้ยงใบให้เจริญเติบโตให้มีผล หรือว่าให้เป็นร่มเงาที่งดงาม คนเราก็เช่นกัน คุณเองก็เช่นกัน ถ้าเรามีกำลังใจ เก็บไว้เป็นของเราเอง เก็บไว้ในลึกๆของหัวใจ แล้ว เวลาไม่มีคนมาให้กำลังใจ เวลาไม่มีคนมาชี้ทางสว่าง เวลาไม่มีคนมานั่งข้างๆเวลาไม่มีคนมาปลอบประโลม คุณก็จะไม่รู้สึกอ้างว้าง เพราะอะไรเพราะว่าเราสามารถสร้างพลังได้ด้วยตัวของเราเองเราสามารถก้าวไปบนเส้นทางของเราอย่างยังมีพลังเพราะเราได้สะสมพลังใจของเราไว้ อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจเอามาหล่อเลี้ยงหัวใจให้เดินก้าวไปในโลกใบนี้อย่างเบิกบาน ต่อให้คนบนโลกนี้จะทิ้งเราไป ต่อให้จะไม่มีใครอยู่กับเราหมายถึงว่าเราสองคนก็ได้ก็ไม่แน่วันหนึ่งแต่ตอนนี้เราเป็นยังไง
ยังอยู่ด้วยกันอยู่
ยังอยู่ด้วยกันนั้นต่อให้ผู้คนจะทิ้งเราไปต่อให้จะไม่มีใครอยู่เราเราก็จะสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างเบิกบาน นั่นแสดงว่าคนที่อยู่คนเดียวได้อย่างเบิกบานแสดงว่ามีพลังในใจไหม
มี
มีพลังใจให้ตัวเองไหม นั่นแสดงว่าเราเป็นบุคคลที่ unstoppable
อือฮึ
แปลว่าไม่มีใครหยุดอะไรเราได้ไม่มีใครหยุดยั้งเราได้ พระเจ้ากล่าวว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นประธาน จะสำเร็จได้ด้วยใจของเรา พลังในตัวเราเองก็เหมือนกันพลังในใจเราจึงเป็นเรื่องสำคัญซีรีส์นี้ชื่อว่า
ซีรีส์นี้มีพลัง
ซีรีส์นี้มีพลังคลิปนี้เป็น อี พี ที่
สอง
ที่สองแล้ว เป็นยังไงบ้างคลิปที่สอง
พอจะมองเห็นแล้วว่าเราจะสร้างพลังให้ตัวเองได้ไง
ครับเนาะ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับ สิ่งดีๆที่ให้เรามีพลังด้วยตัวเองโดยไม่ต้องรอให้คนอื่นมาสร้างพลังให้เรา
ครับผมเก่งกฤษศิลป์ทำซีรีส์นี้มีพลังขึ้นมา เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่คุณจะได้เป็นคนแรกที่ได้ดูและพบกันซีรี่ย์นี้มีพลังใน อี พี ที่สามขอบคุณครับ